สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวกล้องของ Prism นะครับ นะฮะ ตัวนี้กำลังขยายเขาเนี่ย3เท่านะฮะ หน้าเลนส์นี่40 มิลนะครับ ติดได้กับพวกปืนที่มี recoil สูงนะฮะอย่างพวก ปืนลูกซองนะฮะ M16 ได้หมดนะฮะนะครับ ตัวนี้จะมีด้านข้างก็เนี่ย ด้านข้างก็จะมีรางเสริมนะฮะเนี่ย สำหรับติดพวกไฟฉายนะติดเลเซอร์ก็ได้นะครับ เนี่ย2 3ฝั่งเลยนะ1 2 3นะเป็นรางเสริมนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว ปรับบนล่างนะฮะ ปรับบนล่างซ้ายขวานะครับเนี่ย ไฟจะมีด้วยกัน2สีนะสีเขียวสีแดงปรับความเข้มในระดับ อันนี้ปรับซ้ายขวานะครับ เนี่ย ตัวนี้เป็นตัวปรับเลนตานะฮะ ตัวนี้ปรับไฟนะฮะ เนี่ย body สวยงามนะ ตัวนี้จะมีท่อบังแสงแถมนะฮะ เนี่ยก็จะมีท่อบังแสงนะฮะแถมให้ตัวหนึ่งนะฮะ นี่ครับ เนี่ย เส้นเลงเขานะครับ เส้นเลงเขา เนี่ย ที่ตัวนี้จะคมมากเลยนะเลนเขานะเลนใสนะ ครับ เนี่ยเส้นเลนเขาเป็นแบบนี้นะฮะนี่ครับ เนี่ยเส้นเลนเขานะฮะ สวยงามนะฮะตัวนี้ก็จะแถมฐานที่3ก้อนนะครับ นะแถมฐานที่3ก้อนนะฮะ แล้วก็ท่อบังแสงนะครับ นะฮะ ตัวนี้รางเนี่ยมีให้เลือกใช้งาน2ขนาดนะครับนะฮะ รางมีขนาด20 มิลกับ11 มิลแจ้งมานะฮะ เดี๋ยวทางร้านก็จะจัดให้นะว่าใช้รางกี่มิลนะแจ้งทางร้านมานะครับทางร้านจัดให้นะครับ ช่องทางในการติดต่อนะครับ ราคานะครับ พร้อมกับรายละเอียดของตัวสินค้านะครับ สามารถรับชมที่คลิปด้านล่างได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ หรือกดติดตามนะครับ ทางร้านเราก็จะมีสินค้าใหม่ๆให้รับชมเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ